Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD คลิปนี้อาจจะมาพูดถึงประเด็นที่ทางเว็บไซต์ลงทุน Girl ได้ออกมาโพสต์รูปอินโฟกราฟิกส์ในหัวข้อ สอง Girl Group K-pop Gen ใหม่ที่น่าจับตามองในตอนนี้ค่ะ จากเว็บไซต์ลงทุน Girl ได้ทำกราฟิกข้อมูลเกี่ยวกับน้องๆวง NewJeans และ BABYMONSTER ออกมาเปรียบเทียบกัน แอดก็เลยขอทำรายละเอียดเพิ่มเติมของทั้งสองวงนี้ เทียบกันให้เห็นจัดๆอีกทีไปเลยค่ะ รายละเอียดมีอย่างไรบ้างไปดูกันเลย NewJeans เป็นเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่ที่สวยสดใส น่ารักสมวัยจากค่าย Adore ค่ายเพลงในเครือ HYBE เครือเดียวกับ บี ที เอส และ LE SSERAFIM ในขณะที่ BABYMONSTER วงเกิร์ลกรุ๊ปที่สวยทรงพลังและมากความสามารถ วงน้องใหม่ในรอบ เจ็ด ปีของค่าย YG Entertainment ที่มี Blackpink Winner Treasure เป็นรุ่นพี่ร่วมค่ายสำหรับความหมายของชื่อวงนั้น NewJeans มีความหมายตรงตัวว่ากางเกงยีนตัวใหม่ แต่ให้ความหมายลึกซึ้งกว่านั้น เพราะกางเกงยีนอย่างที่พวกเรารู้กันก็คือไอเทมที่ไม่เคยตกยุคอยู่ในทุก part ของช่วงชีวิต จึงสื่อไปถึงการที่วง NewJeans นี้จะอยู่กับพวกเราในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะทำอะไรจะไปที่ไหนหรือสไตล์อะไร NewJeans ตัวนี้ก็จะอยู่กับคุณ ส่วน BABYMONSTER สัตว์ประหลาดตัวน้อย Monster Rookie ที่ได้รับการขนานนามจากสาธารณชนและสื่อต่างๆว่าเป็นกลุ่มที่มีความสามารถรอบด้าน All Rounder สมาชิกแต่ละคนมีความโดดเด่นทั้งในเรื่องการร้องการแรปและการเต้น สำหรับ character ของวง NewJeans จะเป็นสไตล์น่ารักสดใสสมวัย ในขณะที่ BABYMONSTER นั้นจะมีความ swag Hip Hop ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ YG ค่ะ NewJeans มี member ทั้งหมด ห้า คนได้แก่ มินจี ฮันนี่ แดเนียล เฮริน และเฮอิน ได้ปรากฏตัวสู่สายตาชาวโลกครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ด้วยการปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Attention และเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ด้วย อี พี อัลบั้ม อี พี New Jeans ส่วน BABYMONSTER มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนได้แก่ RUKA ASA AHYEON HARAM RORA และสมาชิกชาวไทย สอง คนคือภริตาและชิกิต้า ทั้งหมดถูกประกาศให้เป็น Final Lineup สำหรับการเดบิวต์ในวง BABYMONSTER ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพัน ยี่สิบสาม ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกของวงการ K-pop เลยที่มีไอดอลสัญชาติชายอยู่ในวงถึง สอง คน โดยทางค่ายได้ประกาศว่า BABYMONSTER จะเดบิวต์ในช่วงเดือนกันยายนนี้ นอกจากนี้ท่ามกลางสมาชิกของทั้งสองวง ก็มีความเชื่อมโยงระหว่างวงกันอยู่ค่ะ คือ AHYEON NewJeans และ RORA BABYMONSTER เคยเป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปเด็ก ยู เอส เอส โอ Girl ด้วยกันมาก่อนค่ะสำหรับผลงานเพลงขึ้นชื่อนั้น NewJeans มีเพลงที่ติดหูมากมาย เช่น Ditto Attention และ Oh My God ส่วน BABYMONSTER นั้นถึงแม้ว่าจะยังไม่เดบิวต์แต่ก็ได้ปล่อยเพลง Dream เพลง Pre-Debut และถือว่าเป็นซิงเกิลแรกอย่างเป็นทางการของ BABYMONSTER ซึ่งปล่อยออกมาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้เอง และสร้างปรากฏการณ์ติดชาร์ตอันดับหนึ่งของ Billboard Hot หนึ่งร้อย ด้วยค่ะ NewJeans มียอดผู้ติดตามในช่อง YouTube อย่างเป็นทางการ สี่จุดห้า ล้าน subscribers ส่วน BABYMONSTER มียอดผู้ติดตามในช่อง YouTube อย่างเป็นทางการ สาม ล้าน subscribers โดยที่วงยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการนะคะ และ เอ็ม วี เพลง Dream ก็กลายเป็นมิวสิกวิดีโอของวงน้องใหม่ที่มียอดวิวที่สูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ด้วยค่ะ แม้ว่าเกิร์ลกรุ๊ปทั้งสองวงนี้จะมีระยะเวลาการเดบิวต์ที่ห่างกันเป็นปีทำให้ในด้านความสำเร็จอาจจะเทียบกันไม่ได้ แต่จากข้อมูลที่กล่าวมานั้นทำให้เห็นเลยว่าทั้งสองวงเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่น่าสนใจต่อวงการ K-pop และวงการเพลงโลกเป็นอย่างมาก อดใจรอไม่ไหวเลยค่ะ ว่าในอนาคตเกิร์ลกรุ๊ปทั้งสองวงนี้ จะยืนหยัดบนเส้นทางวงการไอดอล K-pop นี้ได้มากขนาดไหน ยังไงแอดขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสองวง ขอให้ประสบความสำเร็จในวงการเพลง K-pop และวงการเพลงโลก เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่สมใจหวังทั้งสองวงเลยนะคะ เย้เย้เย้สำหรับวันนี้แอนลาไปก่อนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ลองเม้นมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อย ชอบวงไหนยังไงว่าไม่มีผิดไม่มีถูกนะร้อนน้องๆน่ารักกันทุกคนเลย ใส่ใส่ละมุนสดชื่นดังฤดูใบไม้ผลิยังไงเม้นมาบอกชอบน้องๆกันเยอะๆนะคะ รักเพื่อนๆในช่องนี้มากมาย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกๆคนเลย ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย